みんなを守るからね。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่ต้องยอมรับว่าผมก็ ติดติดอยู่พอสมควรนะ <laughs> ติด ติดเกมนี้นะ ติดเกมนี้อยู่พอสมควร เพราะว่าเป็นเกมที่ภาพสวยนะอย่างที่เห็นแล้วก็เป็นแนวแบบ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอนิเมะนะทั้งทั้งที่ผู้ผลิตเกมเนี่ยเป็นของจีนนะแต่ว่าทำออกเกมออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เนื้อเรื่องก็สนุกนะเนื้อเรื่อง ยาวๆกันเลยทีเดียวนะ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะ เก็บเวลฟาร์มของอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเป็นเกมที่เล่นคนเดียวนะเล่นคนเดียว แต่ว่าพอไปถึงระดับหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถ co-op เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ก็ในเกมนี้เล่นไม่ยากด้วยเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยนะครับ มีภาษาไทยรองรับนะ แล้วก็ ภาษาในเกมเราเลือกได้นะเป็นภาษาไทย มีภาษาให้เลือกในเกมเยอะแยะมากมาย ส่วนเสียงเนี่ย เสียงพากย์เนี่ยก็จะมีจีน อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลีนะครับ ผมเลือกเป็นญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่า ให้มันเข้าธีมกับความเป็นญี่ปุ่น ความอนิเมะของมันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครหลักนะที่เห็นอยู่ก็จะเป็นตัวละครหลักที่เราเลือกมาตั้งแต่แรก โดยเกมเนี้ยมัน คนที่เริ่มเล่นมาแล้วเนี่ย ก็จะมีเลือกตัวละครหลักเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ผมเลือกเป็นผู้หญิงนะ เพราะมันน่ารักดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ควรจะอยู่ในเกม ควรจะมีไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็คือตอนนี้นะผมที่ผมเซตไว้ก็คือเป็น เป็นแบบนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆที่สุดนะก็คือเซตนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยมีแน่นอนนะครับ นี่คือตัวละครหลัก และอีกสามตัวเนี่ยเขาก็จะให้มานะครับ ให้มาใช้ ใช้ใช้ใช้อยู่ระยะหนึ่ง แต่ว่า Amber เนี่ยตัวที่สองเนี่ยเป็นผู้หญิง ตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับ มัน ใช้ธนูแล้วก็มันใช้ยาวๆเลยนะ เก็บเก็บ rank Adventure Rank เนี่ยได้ยาวๆ จนตอนนี้ผมก็ยังใช้ตัวนี้อยู่ ค่อนข้างจะชอบ ค่อนข้างจะชอบเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนไคยะนี่ก็ถ้าใคร มีตัวอื่นที่ดีกว่าก็เปลี่ยนได้ คือตอนแรกเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยเซตเนี้ยทุกคนต้องมีแน่ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ในเกมจะมีทั้งหมดเจ็ดธาตุนะครับ ก็จะมีธาตุลมนะครับ อันนี้ธาตุลม ธาตุไฟนะครับ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุไฟฟ้า ธาตุน้ำ ธาตุหินนะครับ หรือว่าคริสตัล แล้วก็อีกธาตุหนึ่งก็คือธาตุไม้ ซึ่ง อ่ามันยังไม่มีนะครับ แต่ว่าธาตุไม้เนี่ยมันจะไปอยู่ ตอนนี้อยู่เป็น เป็นธาตุที่ monster มันมีอยู่นะครับ ธาตุไม้ตามธาตุต่างๆเนี่ยมันก็จะแพ้ทางกัน อย่างธาตุไม้ก็จะแพ้ไฟอะไรประมาณนั้นนะครับ อย่าง monster เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็เดาได้ว่าเนี่ยคือธาตุ ธาตุน้ำแข็ง ก็ใช้ไฟอะไรเงี้ยยิงได้นะครับ ซึ่ง การที่เราจัด ตัวนะฮะจัดทีมของเราเนี่ย ให้มันมีธาตุต่างกันนะอย่างเนี้ยผมมีธาตุลมในทีมเนี้ยนะธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีโบนัสของมันด้วยนะตรงนี้นะครับ เนี่ยธาตุใดๆสี่ชนิดไม่ซ้ำกันเนี่ยในทีมเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มความต้านทานของธาตุทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอออันนี้คือเราจัดทีมแบบนี้แต่สิ่งที่ผมชอบสำหรับการจัดทีมที่ผมใช้อยู่นะก็คือมีธาตุไฟสองคนในทีมนะครับมันจะ เพิ่มพลังโจมตีให้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะคราวนี้เรื่องธาตุเรื่องหนึ่งนะสำหรับเกมนี้นะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอาวุธนะครับอาวุธของเกมนี้ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวหลักของเราเนี่ยก็จะใช้ดาบนะครับมีดาบมีธนูนะครับ นี่ก็ดาบเหมือนกันอ่าสื่อเวทนะครับสื่อเวทก็จะเป็นสมุดบ้างเป็นตัวอ่าลูกกลมตัวออฟตัวนี้บ้างนะครับอันนี้เป็นดาบใหญ่นะครับดาบใหญ่ อันนี้ธนู อันนี้หอกนะครับ อันนี้ธนู ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อาวุธของเขานะฮะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้คือพูดง่ายๆก็คือมีกายภาพซึ่งกายภาพเนี่ยมันจะ อาวุธกายภาพเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองอันคือกายภาพตีใกล้กับกายภาพตีไกลกายภาพตีใกล้ก็เป็นดาบนะจะมีมีดสั้นด้วยนะครับมีดาบมีดาบใหญ่ดาบใหญ่อันนี้ดาบใหญ่อ่า แล้วก็กายภาพตีไกลก็จะเป็นธนูนะครับธนู อ่าแล้วก็กายภาพตีไกล มีธนู อ้อหอกนี่ก็ตีใกล้เหมือนกันหอกก็ตีใกล้เหมือนกันอ่ะประมาณนั้นแล้วก็อีกอย่างนึงก็เป็น เวทนะก็จะเป็นสื่อเวทนะครับแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นในทีมเนี่ยที่เราควรจะมีเนี่ย สี่ตัวเนี่ยผมก็จะจัดไว้สองก็คือหนึ่งเป็นกายภาพตีใกล้นะครับตัวแรกของผมนะเอาไว้ตำแหน่งไหนก็ได้ไม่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 ต่างกันนะครับ หนึ่งอ่ะผมจะมีกายภาพตีใกล้ไว้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กายภาพตีไกลหนึ่งตัวนะครับอีกสองแล้วก็สื่อเวทตัวหนึ่งอย่างน้อยตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะจัดไปนะครับแต่ว่าผมจะจัดอาวุธเนี่ยก็คือจะมีกายภาพตีใกล้กายภาพตีไกลนะครับแล้วก็สื่อเวทตัวหนึ่งนะส่วน เรื่องทีมเนี่ยอันนี้คือแบบพื้นฐานเลยถ้าหาตัวไหนไม่ได้จริงๆก็ตามนี้ได้เลยนะครับมีค่อนข้างค่อนข้างครบไฟต้องมีนะครับเป็นไฟ อาวุธธนูเนี่ยก็ตีไกลแล้วก็ใช้จนถึงปัจจุบันนี้ผมตอนนี้ผม มีแรงอยู่ยี่สิบเอ็ดหรือเท่าไหร่เนี่ยนะฮะก็ยังใช้อยู่นะครับส่วนคนที่เล่นเกมนี้มาเนี่ยมันก็จะมีให้เปิดกาชานะครับ มีให้เปิดกาชาแล้วก็ส่วนใหญ่ที่จะได้กันเนี่ยก็จะได้ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่ะนี่ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดู
嬉しい。
โนเอลนะครับโนเอลเป็นดาบใหญ่นะครับดาบใหญ่เป็นธาตุหิน
あ、いえ。
อ่าเป็นอาวุธตีใกล้นะครับซึ่ง มันการันตีว่าได้แน่นอนแต่ว่า อีกตัวหนึ่งที่จะได้กันก็คือบาบาร่านะครับบาบาร่า
安心して任せて。
โนเอลนี่ผมไม่แนะนำให้เอาให้เอามาเข้าทีมนะฮะ ถ้าใครมีบาบาร่านะครับให้เอาตัวบาบาร่ามาเข้าทีมเป็นตัว support อย่างดีเลยตัวนี้ใช้เป็นสื่อเวทเป็นสื่อเวทนะครับก็เป็นตัว heal พูดง่ายๆเอาไว้มา heal นะครับแล้วก็เทคนิคของบาบาร่าอันหนึ่งที่ใช้กันอยู่ก็คือ ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันนะครับก็คือ นี่ครับอาวุธของมันนะ ก็จะถือสมุดเล่มนี้นะครับ สมุดเล่มนี้ครับ Turing Tale of Dragon Slayer นะครับ ตัวนี้เป็นตัว support ที่ ไม่ได้เน้น damage นะครับ ตัว support ที่เอามาเปลี่ยนธาตุสำหรับทีมผมนะเอามาเปลี่ยนธาตุแล้วก็เอามา support support ก็คือ heal ด้วยแล้วก็เนี่ยครับคือสื่อเวทอันเนี้ยเมื่อสับเปลี่ยนตัวละครอ่ะพลังโจมตีของตัวละครที่เข้าสู่การต่อสู้จะเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที นั่นหมายความว่าพอผม ผมทำให้ดูเลยนะครับก็คือ ผมเอาตัวนี้มานะครับ นะแล้วผมก็ฮิวก็ได้นะครับฮิวให้ทีมปุ๊บ แล้วก็สลับตัวไป ตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม Attack นะฮะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ตีแรงขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย โหด โหด ใช้ได้เลยทีเดียวนะ อ่า เซตเนี้ย เป็นเซตที่ทุกคน น่าจะมีกันหมดนะครับ เนี่ย เซตเนี้ยใช้ได้เลย ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีตัวไหนก็เอามาทดแทนตัวนั้นได้ อย่างของผมเนี่ยเปิดกาชาเนี่ย ผมเปิดได้ตัว ตัวนี้นะครับ ชงยุนเนี่ย เป็นดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็งก็เอามาใช้ในเซตนี้เหมือนกัน และเห็นไหมว่า Amber ผมก็ยังใช้อยู่ Amber นี่ผมยังใช้อยู่เรื่อยๆนะ เจ๋งดี และอีก อีกเซตหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเซตนี้ก็คือใช้ตัว กายภาพตีระยะใกล้ก็คือใช้ชงยุนนี่แหละ ใช้ Amber ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็บาบาร่าเป็นตัว support อีกตัวหนึ่ง เซียงหลิงนะฮะ ตัวเนี้ยเป็นธาตุ เป็นธาตุไฟ ผมต้องการไฟสองตัวเพื่อที่จะมาเพิ่ม damage นะ แล้วตัวนี้เป็นตัวตีใกล้ด้วย เป็นตัวเคลียร์มอนได้ดีด้วยนะสำหรับ ulti ของมันเจ๋งดี เซตนี้ผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ที่วันนี้ผมจะมาบอกคือว่าเซตที่คุณ ต้องมีกันอ่ะ ก็น่าจะเป็นเซตนี้แหละนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จัดกันไปนะ แต่ว่าวันนี้ที่จะเน้นก็คือ Amber ครับ Amber คนนี้นี่ โหดเอาเรื่องนะนะโหดเอาเรื่องอ่ะขอขอเก็บลูกแก้วอันนี้ก่อน โอเค ตอนนี้ผม มี rank อยู่ ยี่สิบสอง นะ ตัวนี้ตัวละครเวล สามสิบสี่ อ่า ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็มขั้นหนึ่ง เดี๋ยวยิงให้ดูนะครับ ยิงธาตุน้ำ ปับเข้าไป สองร้อยเจ็ดสิบหก นะ ยิงธาตุน้ำแข็งปับเข้าไป สามร้อยหก โอ้โห ดูดิ เกือบตาย ปับเข้าไป อันนี้ ไม่เต็ม ไม่เต็ม ชาร์จ ปับเข้าไป สี่ร้อยหกสิบสาม ผมเอาตัว Amber ไปล่าเบิงล่าบอสด้วยนะ เออ ใช้ดีมาก ใช้ดีจริงๆนะ โคตรชอบเลย คือ Amber อ่ะ อ่า เวลาใช้งานของมันนะ ก็ มันไม่มีอะไรมากสำหรับ skill อ่า ในนี้เขาเรียกว่าพรสวรรค์ พรสวรรค์เนี่ย โจมตีปกติครับ ยิงธนูอย่างรวดเร็วใส่ศัตรู อันเนี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ชาร์จยิงอ่ะจะใช้ เป็นการเล็งโจมตีเพิ่มความเสียหายให้แม่นยำ เมื่อเล็งโจมตีทำการรวบรวมไฟไว้บนลูกศรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งลูกศรที่รวบรวมไฟเต็มที่แล้วจะทำให้เกิดความเสียหายไฟ อ่ะ ทำให้ดู แบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ คือชาร์จปุ๊บ มันดังฟึบเมื่อไหร่นะยิงไปมันจะเป็นธนูไฟทันที ถ้ายิงปกติมันก็จะ เป็นธาตุกลางเป็นธาตุปกตินะ ไม่มีไฟอะไร แต่ถ้าชาร์จปุ๊บ เนี่ยดังฟุบแล้วมันยิงออกไปมันก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ ไปหาตัวยิง ยิงโชว์หนึ่งนัดกันเลย ด้วยความแม่นของพวกเรานะที่พวกเราเล่นแนว shooting กันมา เราแม่นกันอยู่แล้ว <laughs> อ่าไปยิงหมูป่าเจอหมูป่าถ้าตรงนั้นมีกอง อันนี้ก็ได้นี่ มอนเนี่ย เลี้ยงหัวครับ ล่วงครับ ทีเดียวครับ
ついてこれるかな？
ติดไฟด้วยนะ ติดฐานะไฟด้วย แล้วก็ นะ เดี๋ยวเพิ่งสู้ เดี๋ยวตายกันหมด พี่ยังไม่อยากโหดตอนนี้น้อง <laughs> แล้วก็พรสวรรค์ อันที่สองนะครับ Explosive Puppet นะครับ เป็นการโยนตุ๊กตาออกไป ไอ้ตัวเนี้ยมันจะยั่วยุศัตรูนะฮะ แล้วก็ดึงดูดการโจมตีทั้งหมด ก็คือโยนไปปุ๊บเนี่ยศัตรูมันจะวิ่งเข้าหาไอ้ตัวนั้นนะครับ พอยั่วยุพอเวลาที่มันกำหนดเนี่ย ของไอ้ตัวศัตรูไอ้ของไอ้ตัว puppet ตัวตุ๊กตาที่เราโยนไปเนี่ยมันจะระเบิดอย่างรุนแรงนะ สร้างความเสียหายไฟเป็นวงกว้าง เดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าใครเล่น พับจี มาก็อารมณ์แบบขว้างระเบิดนะ ระเบิดเวลา อันนี้มันถัง อันนี้มันถัง ถัง ถัง ถังระเบิดนะ ยิงปุ๊บมันก็จะระเบิดทันที แต่ว่าผม ผมไม่สนนะ ผมจะเอาไอ้ตัวนี้ ทำให้ดูก่อน อ่ะ โยนไป ปุ๊บ มันก็จะมาตีตุ๊กตาเห็นปะ มันจะไม่สนใจผม ตีตุ๊กตาไป ตอนนี้เราก็สามารถแบบว่ายิงมันได้อะไรได้เนี่ย พอมันระเบิดปุ๊บมันก็จะเกิดไฟขึ้น นะครับ อารมณ์ประมาณนั้น นี่คือ skill ที่สองหรือว่าพรสวรรค์ที่สองของมัน แล้วก็ skill สุดท้ายก็คือ skill ulti skill ulti ครับ พรสวรรค์ Fiery Rain เนี่ยไฟ Fiery Rain นะครับ ยิงธนูไฟออกไป สร้างความเสียหายไฟวงกว้างอย่างต่อเนื่องเออ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ กด Q ปั๊บ วงไฟมาเลยฮะ ยิงออกไปปุ๊บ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 ทำให้ดูเหมือนเดิม ปั๊บ
雨のような
นั่นแหละครับ
矢を。
ก็เป็นไฟ พื้นที่ก็เป็นไฟ ติดไฟด้วย แล้วมันก็ติดไฟกลับ คือ skill ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่า สิ่งที่ผมใช้กับ Amber นะ ผมจะใช้เนี่ยครับ การชาร์จเนี่ย แรงสุดๆเนี่ย ใช้เก็บบอสเนี่ย ผมก็ใช้บ่อยนะฮะ เออมันดีตรงนี้คือแบบเดี่ยวๆเนี่ยหนึ่งหนึ่งหรืออะไรเงี้ย หรือเราต้องการจะเล็งตัวที่แบบ แพ้ทางมันอะไรประมาณนี้ก็จะใช้ตัวนี้บ่อย แต่ว่า โยนตุ๊กตาเนี่ยก็ก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นมอนที่แบบมาเป็นหมู่ๆเงี้ยผมจะใช้ตัวอื่นเคลียร์มากกว่า สำหรับ Amber ผมจะใช้แบบว่าต้องการเดี่ยวๆยิงหัวเด็ดหัวอะไรประมาณนั้นมากกว่านะก็อาวุธที่ผมใส่ให้มันนะครับก็ตามสภาพที่เราได้เน้นไปทางการโจมตีฮะเน้นโจมตีเข้าไว้ฮะอย่างตัวเนี้ยผมใช้ Sharpshooter อยู่นะครับก็เพิ่มความเสียหาย ที่สร้างต่อจุดอ่อนอีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือการเล็งหัวแบบนั้นน่ะถ้าเรายิงโดนหัวเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ในการเล็งหัวที่โดน อีกเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็ เสริมไป ยี่สิบ แล้วยังไม่ได้ up นะครับยังไม่ได้ up เป็นขั้นเป็นอีกขั้นหนึ่งยังไม่ได้ up ขัดเกลา มีให้ขัดอ้าวยังมีมีให้ขัดอยู่ ในเกมมันก็ ระบบมันก็โอเคฮะ เพิ่มความเสียหายต่อการสร้างจุดอ่อน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคขัดเกลาไปเรื่อยๆอ้าวสูงสุดแล้วนะฮะสูงสุดแล้วโอเค ก่อนจากกันไปนะเดี๋ยวผมก็จะมีคลิปที่ไป สู้กับมอนมาให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วคราวหน้ามาเจอกันใหม่นะเดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่ๆมารีวิวไปเรื่อยๆนะฮะให้ดูกันวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
準備できたかな？バーバラ、行くよ。えい。
我が命。
ミュージック、ほっ、ほっ。おう。
牽引全票。党員厳憲。
痛いよ。熱々でしょ？師の技を食らいなさ。はあ、やっ、ふっ。それ、はあ。痛いよ。はっ、ういったー。バミュージックスタート。反則だよ。はっ、はっ。ついてこれるかな？みんなを守るか。ついてこれるかな？はっ、頼んだわよ。熱々でしょ。よいしょ。
牽引全票。
バーバラ、はっ、
おとなしく捕まれ。
ついてこ。ミュージックスタ。